แหล่งเรียนรู้พัฒนาคุณค่าชีวิต เสริมความคิดสร้างปัญญา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนวรัตน์มารุตตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสรรพยา สังกัดสำนักงานส่งเสริม การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยนาทกันนะคะ
ที่ครอบคลุมทุกกลุ่มชน ให้ความรู้บุตรหลานการศึกษา ให้วิชาความรู้
ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสรรพยา ตั้งอยู่เลขที่ 295/7 หมู่ 4 ตำบลสรรพยา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท มีพื้นที่ 450 ตารางวา มีอาคาร 3 หลัง ประกอบด้วย กศน.อำเภอสรรพยา ห้องสมุดประชาชนอำเภอสรรพยา และกศน.ตำบลสรรพยาค่ะ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวกศน.อำเภอสรรพยา คือ พระพุทธรูปปางถวายเนตร พระบรมราชานุสาวรีย์ เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ศาลพระพรหม และศาลคุณตาคุณยายค่ะ จากวิสัยทัศน์ กศน.อำเภอสรรพยาที่ว่า ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสรรพยา จะเป็นองค์กรในการส่งเสริม และพัฒนาประชาชน กลุ่มเป้าหมาย ให้เป็นบุคคลใฝ่รู้ใฝ่เรียน และแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ตามความต้องการอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน อยู่อย่างพอเพียงและจิตอาสา ความหมายว่า น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งส่งเสริม พัฒนาบริบทของชุมชน และวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้ผู้เรียน และชุมชน เห็นความสำคัญจิตอาสา และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างมีความสุข กศน.อำเภอสรรพยา มีนายพรหมินทร์พานิช เป็นผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสรรพยา ข้าราชการครู 3 คน ข้าราชการบรรณารักษ์ 1 คน ลูกจ้างประจำ 2 คน พนักงานราชการ 9 คน พนักงานจ้างเหมา 2 คน รวมทั้งสิ้น 18 คนค่ะ กศน.อำเภอสรรพยา มีกศน.ตำบล 7 ตำบล ซึ่งเป็นหน่วยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยที่ตั้งอยู่ในระดับตำบล โดยแบ่งออกเป็น2โซนดังนี้ โซนเขาสรรพยา ประกอบด้วย กศน.ตำบลสรรพยา กศน.ตำบลบางหลวง และกศน.ตำบลโพนดำตกค่ะ โซนเขาแก้ว ประกอบด้วย กศน.ตำบลเขาแก้ว กศน.ตำบลตลุก กศน.ตำบลหาดอาสา และกศน.ตำบลโพนางดำออกค่ะ เราชาวกศน.อำเภอสรรพยานะคะ จะร่วมงานกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อที่จะเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด ให้แก่นักศึกษาและประชาชนอำเภอสรรพยา ให้มีทักษะการเรียนรู้นะคะ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ที่สอดคล้องกับความถนัดของตนเอง เพื่อที่จะขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของกศน.อำเภอสรรพยาต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แหล่งเรียนรู้พัฒนาคุณค่าชีวิต เสริมความคิดสร้างปัญญามหาศาล แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาศึกษางาน เสริมหลักการครองตนบนความดีกศน.สัพยารักษาระบบ